หนิงจือฝู คุณช่างเป็นคนที่ลุ่มหลงในรักเสียจริง จือฝูระเบิดคำถามใส่โมลี่ว่าทำแบบนี้กับน้องสาวตัวเองได้ยังไง ผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉันจะฆ่าคนได้ยังไงกัน นั่นมันบาปมหันต์เชียวนะ ฉันก็แค่ใช้วิธีไล่วิญญาณ เพื่อให้เธอได้หลับอย่างสบายก็เท่านั้น
นักบวชบอกโมลี่ว่าจริงๆแล้วไม่น่าใจร้อน น่าจะรอให้พ้นวันปล่อยผีเสียก่อนแล้วค่อยลงมือ เพราะวันที่7ตรงกับวันปล่อยผีทำให้เขาแทบเอาชีวิตไม่รอด
ใกล้ถึงวันแต่งงานพวกเขาแล้ว ฉันรอให้พวกเขาแต่งงานกันเสร็จไม่ได้หรอก อีกอย่างนะท่านอาจารย์ ท่านจะได้ทำพิธีขับอายุไขได้เร็วๆยังไงล่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านอาจารย์ได้รับพรหลายปีเลยนะ
พอจือฝูได้ยินดังนั้นเขาบอกกับเธอว่าทำไมเธอถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ โมชีทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
ฉันโหดร้ายเหรอ คุณรู้ไหม หลายปีมานี้ฉันใช้ชีวิตยังไง ฉันโตมาคนเดียวในป่า ฉันเข้ามาใกล้หมู่บ้านไม่ได้ และต้องไม่ให้ใครเห็นฉัน คุณรู้ไหม ฉันหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่ออยู่เสมอ ฉันทั้งขอร้องเทพ บูชาพระก็แล้วฮะแม้แต่มหาลัยฉันก็ยังเรียนจิตวิทยา แต่ไม่มีใครให้คำตอบฉันได้เลย มีวันหนึ่ง ฉันตั้งใจจะทุบรูปปั้นพระโพธิสัตว์หกแขน แต่พอยืนอยู่ตรงหน้ามัน ฉันก็นึกขึ้นได้ นั่นมันก็แค่รูปปั้น แต่พวกที่รังแกคนดี และกลัวความชั่ว คือคนโง่พวกนั้นต่างหาก โลกโหดร้ายใบนี้ต่างหาก ที่กลืนกินคนอ่อนแอ ฮะ ชีวิตของโมชีเหรอ ทุกอย่างในโลกใบนี้ ต่างก็ต้องไขว่คว้ามาด้วยตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม สิ่งที่ควรจะเป็นของฉันมาตั้งแต่แรก ไม่ควรตกเป็นของใคร จะว่าไปแล้ว เรื่องมั่นหมายน่าจะเป็นเราสองคนนะ ชีวิตของเธอควรจะเป็นของฉันต่างหาก คุณเองก็เป็นของฉันเหมือนกัน ฉันแอบดูคุณมานาน รู้จักคุณทุกอย่าง บางครั้งฉันก็ปลอมตัวเป็นเธอ แล้วไปพบเพื่อนๆของเธอ แต่ไม่มีใครดูออกเลย หลายวันมาเนี้ย คนที่อยู่ข้างคุณก็คือฉัน คุณเองก็ดูไม่ออกใช่ไหมล่ะ ฉันกับเธอก็ไม่ต่างกันเลยใช่ไหม ฉันว่าคุณก็เป็นคนที่ใช้ได้เลยนะ หล่อฉลาด รวย ที่บ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทำไมคุณไม่ลืมเธอ แล้วมาอยู่กับฉันซะเลยล่ะ ขณะที่โมลี่กำลังยี่ยวนกวนประสาทจือฝู จือฝูก็อดไม่ได้ที่จะว่าหล่อนว่าเธอบ้าไปแล้ว ฮ่าหลงไหลเธอซะจริง งั้นคุณก็ตายไปพร้อมกับเธอเลยละกัน หลังจากที่คุณหายตัวไป แม่ม่ายที่น่าสงสารอย่างฉัน เนียโมฉี ก็จะได้สืบทอดมรดกของสามี และอาศัยอยู่ตัวคนเดียว โมลี่จากไปด้วยคำพูดถากถาง และมั่นใจว่าจือฟูไม่มีทางทำแผนที่เธอวางไว้พังทลายได้